สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับคุณแม่ทุกท่านนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นโอกาสที่แบบทุกคนก็คิดว่าแล้วก็เป็นวันแม่แห่งชาติ ครูโรสขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขนะคะ ก่อนที่ครูจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นนะคะ ครูอยากจะมาแบ่งปันเรื่องนึงค่ะ เพราะว่าการที่เราเปิดร้านนวดร้านสปา เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจเพื่อสุขภาพ และที่ในประเทศไทยเนี่ยครูจะบอกว่าครูมีโอกาสได้ไปสัมมนาแล้วก็ได้ไปเมื่อหลายปีแล้วค่ะ สัมมนาแล้วก็เขาเรียกว่าระบบของ SME คือธุรกิจขนาดย่อม แล้วครูจะบอกว่ามีน้อยนักมีประมาณ 20% ที่ธุรกิจขนาดย่อมอย่างหมอนวดร้านนวดร้านสปาทั่วไปเนี่ยที่จะยืนหยัดอยู่ได้ 5 ปี ส่วนมากก็เลิกล้มกิจการหรือละกิจการไป ดังนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้ วันนี้ครูได้มีโอกาสมาพูด แล้วก็รับฟังปัญหาหลายๆเรื่องจากหลายๆท่าน ปัญหาที่พบส่วนใหญ่นะคะ ที่ทำไมถึงไม่ไปต่อ แล้วก็เลิกและเจ๊งกิจการ อันดับหนึ่งเมื่อโควิดมานะคะ เมื่อโควิดมาเนี่ยภาวะหลายอย่าง เปิดเปิดหยุดหยุด เปิดเปิดหยุดหยุด หรือไม่ก็ปิดกิจการไปเลย ครูก็สลดใจเหมือนกันค่ะ มีเพื่อนหมอนวดไทยในเยอรมนีโทรมาหาครูโรสว่า ครูโรสเนี่ยดิฉันเลิกกิจการไปแล้ว ได้มาฟังครูแล้วก็รู้สึกเสียดายเอา พอเป็นแบบนี้ครูจะบอกว่าบางอย่างเนี่ย ถ้าหากว่าท่านเพิ่งได้มาฟังครูนะ ครูจะแบ่งปันว่าปกติส่วนมากเนี่ย เลิกล้มกิจการ เราก็ถือว่าเป็นคนปกติ <laughs> คนที่เลิกล้มกิจการถือว่าเป็นคนปกติค่ะ เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าหากว่าเราผ่านตรงนั้นไปได้ มันไม่ปกติ แสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ใช้ได้ทีเดียว แต่บางครั้งการใช้ได้ทีเดียวคือการผ่านพ้นไปได้เนี่ยต้องใช้เวลา ดังนั้นใครที่ฟังครูอยู่ แล้วชื่นชอบที่ครูมาแบ่งปัน เรื่องของความรู้เกี่ยวกับการนวดที่ดี แล้วก็การทำธุรกิจเพื่อสุขภาพ ครูฝากพวกเราแชร์ออกไปให้กำลังใจท่านเหล่านั้นด้วยนะว่า ปกติแล้ว ร้านนวดร้านสปา ตอนที่โควิด ครูก็ยอมรับค่ะว่า เราจะดูแต่ภาพ entertain มันก็ไม่หายเนาะ มันก็ไม่หายเช่นบางคนดูปวด แต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนและต่อยอดได้ นำความรู้มาออกทางออนไลน์ แบ่งปันผู้คนได้ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดี สวัสดีค่ะ ใครที่ฟังครูอยู่ ก็เขียนคอมเมนต์หาครูได้นะคะ ครูพยายามอยู่นะคะว่าตอนนี้หลังจากที่ครูผ่าตัดเนี่ย ครูต้องฝึกเรื่องของการพูดให้กระชับขึ้นนะคะ เพราะ ประสาทสมองส่วนที่ความจำของครูเนี่ยโดนทำลายโดยการที่คือช่วงที่เลือดแตกแล้วก็เลือดในสมองแตกแล้วก็ ทำให้ประสาทส่วนที่การกลืนการพูดของครูทำงานได้ไม่ดี วันนี้ครูอยากบอกว่าครูอยากมาแบ่งปันพวกเราค่ะเห็นไหมคะว่าครูตั้งใจครูไปติดขนตาครูแต่งหน้าครูทาปากเพื่ออยากให้คลิปวิดีโอนี้ทำให้พวกเราแบบมีความหวังแล้วก็มีความฝันว่าขนาดครูโรสคนที่ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีครูยังประมาทเลยค่ะเขาเรียกว่า self awareness ช่วงที่โควิดครูไม่ได้ไปตรวจสุขภาพ ครูไม่ได้ไปตรวจสุขภาพแล้วคนที่เป็นโรคหลอดเลือดนี่เยอะมากเยอะมากแล้วครูก็ได้ยินข่าวหลายๆท่านจากทั่วโลกเลยนะส่งข้อความหาครูครูอยากบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจแล้วครูก็ตั้งใจว่าส่วนหนึ่งของชีวิตครูอยากยืนหยัดแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเราซึ่งสิ่งเหล่านี้ครูเคยทำมาก่อนแล้วครูปกป้อง NuadThai มรดกโลกอย่างจริงจังมาก อันเนี้ยทำให้ครูมีความหวังคือครูพยายามออกมาฝึกพูดแล้วก็สปีดอีกครั้งหนึ่งซึ่งกลไกการทำงานการตั้งกล้องมันต้องเรียนรู้เพิ่มนะคะอะไรก็ตามถ้าเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำมันจะทำให้เราลืมค่ะครูก็ลืมดังนั้นอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกครูด้วยนะว่าวันนี้ครูพูดเป็นยังไงบ้างตรวจสอบให้คะแนนครูด้วยครูมาบอกแบ่งปันพวกเราว่าท่านที่เลิกล้มกิจการไปกลับมาใหม่ไม่เป็นไรเลยเพราะตอนนี้ อาชีพ NuadThai มรดกโลกนะแล้วหมอนวดเนี่ยคนที่นวดดีได้รายได้ดีมาก และเจ้าของกิจการหลายท่านเนี่ยก็เจอปัญหาอุปสรรคช่วงโควิดก็ทำให้ไม่ไปต่อครูจะบอกว่าอันนั้นเป็นช่วงหนึ่งแต่ท่านสามารถวกกลับเข้ามาสู่วงการธุรกิจร้านนวดร้านสปาได้เพราะเป็นที่ต้องการ ตอนที่ครูป่วยเนี่ยทำให้ครูได้เรียนรู้สามีครูสมัครเรื่องการเรียนรู้ออนไลน์ให้ครูด้วยนะครูจะบอกว่าครูป่วยแต่ครูก็ยังต้องเรียนรู้รับฟังแล้วก็ฝึกอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือความโชคดีที่แบบทำให้ครูได้พัฒนากลับมาพูดกลับมาเดินตอนนี้ครูจะบอกพวกคุณว่า1 ปีที่ผ่านมาตอนนี้ครูฝึกกายภาพบำบัดแล้วก็ครูเดินได้นะคะแขนข้างซ้ายขาข้างซ้ายที่อ่อนแรงก็เริ่มมีกำลัง boxing ได้มากขึ้นนะ แล้วก็ครูอยากบอกทุกคนว่าท่านใดที่ป่วยนะคะปัญหาอันดับหนึ่งที่ทำให้คนเราหลายคนหลายท่าน ที่เลิกล้มกิจการอันดับหนึ่งที่ครูส่วนตัวครูเองนะครูไม่ทราบคนอื่นที่รายงานให้ครูทราบปัญหาส่วนใหญ่คือ1ขาดพนักงานเพราะว่าพอโควิดมานะแต่ละครอบครัวหมอนวดนี่สามีก็ไม่อยากให้ไปทำงานตัวครูเองเช่นกันครูก็โชคดีเช่นกันที่แฟนครูไม่ไปประชุมตรงนั้นตรงนี้เพราะว่าเธอบอกว่า ผมไม่อยากเสี่ยงเพราะว่าผมไปที่หนึ่งแฟนครูไปประชุมที่มิวนิกแล้วมีคนหนึ่งเป็นโควิดแล้วก็เขาก็คุยกันทางไลน์ว่าเป็นโควิดแล้วทำไมถึงไปประชุมกับเขาแล้วก็ทำให้เกิดภาวะที่ไม่มีการแจ้งครูอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ครูใส่เสื้อสีขาวแล้วขอบคุณนะคะที่มาเขียนคอมเมนต์ให้ครูแล้วครูจะบอกว่าครูยืนหยัดที่จะช่วยเหลือสนับสนุนพวกเราเพราะครูได้เข้าไปเขาเรียกว่า Neurocare นะคะ Neurocare คือครูผ่าตัดสมองใช่ไหมแล้วการที่เราจะได้ Termin ง่ายๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเราต้องแจ้งแล้วคุณหมอต้องช่วยในการเขียนว่าทำไมผู้ป่วยคนนี้จะต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่คลินิกนี้นี้นี้เพราะประกันสุขภาพจ่ายค่ะหมดไปถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยหมดไปหลายล้านเชียวค่ะแต่ครูก็ได้รับการดูแลตรงส่วนนี้จาก อย่าลืมนะท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจท่านอย่าลืมดูประกันสุขภาพของท่านด้วยโดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเราต้องจ่ายประกันสุขภาพแล้วก็ต้องแจ้งรายงานให้เขาทราบด้วยครูรอดตรงนี้ได้ครูอยากบอกว่าเป็นระบบส่วนหนึ่งที่ทีมแพทย์พยาบาลช่วยเหลือครูคุณคิดดูผู้หญิงตัวดำๆอ่ะตัวเล็กๆเนี่ย ครูเหมือนคนเขมรนะครูสวยแบบเขมรใช่ไหม <laughs> วันนี้นะครูพยายามหาแสงนะถ้าตอนเย็นเนี่ยครูพูดไม่ได้เลยเพราะว่าแสงไม่พอครูก็มาหาแสงทุกคนครูก็มาอยู่ใกล้ๆแสงด้านหลังเป็นต้นไม้นะคะวันนี้สามีครูเปิดแอร์ให้ที่นี่อากาศร้อนค่ะร้อนตอนนี้น่าจะ27 องศา28 องศาก็ร้อนแล้วแล้วครูโรสมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดตีบซึ่งตอนนั้นที่ผ่านมาหมอพบว่าอาการที่ครูเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นแบบ ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นพวกเราคนที่เป็นหมอนวดแล้วทำให้เราเลิกล้มกิจการอันดับหนึ่งเรื่องสุขภาพมีหมอนวดหลายท่านเป็นโควิดติดโควิดแล้วก็ยังแบบไม่ค่อยมีแรงอาการคือมันเป็นเกี่ยวกับหลอดเลือดเป็นเวสเซนเกี่ยวกับเลือดของเรา บางคนก็ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมอันนี้ครูเข้าใจเลยค่ะครูมีหลายคนที่ป่วยแล้วก็ติดต่อครูมาแล้วก็บอกว่าครูไม่แข็งแรงเหมือนเดิมจริงๆอ่ะใช่แต่เราฟื้นฟูได้ค่ะนะอย่าลืมว่า เราฟื้นฟูได้กำลังใจที่ดีว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรแล้วเราอยู่เพื่ออะไรดูแลสุขภาพครูขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจทั้งวันคล้ายวันเกิดก็ขอบคุณนะคะแล้วครูจะบอกพวกคุณว่า Facebook ครูที่เพจ Rose Thai Organic Spa Düsseldorf อันเนี้ยเป็นข้อมูลความรู้ครูให้ความรู้พวกคุณทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยดังนั้นเลือกอ่านเลือกดูเอานะแล้วครูจะบอกว่า อะไรที่คนที่ไม่ชอบกันก็ไม่ต้องไปเขียนคอมเมนต์ลบๆเพราะครูบล็อกและแบนนะเพราะครูต้องการส่งเสริมครูไม่ใช่คนเก่งที่สุดแต่ครูนำความรู้ที่ครูมีประสบการณ์แล้วก็มาแชร์แบ่งปันแล้วครูมีเลขาส่วนตัวซึ่งจะต้องจ่ายเงินนะคะในการซื้อข้อมูลในการจ่ายเงินเป็นสมาชิกเพื่อที่จะได้มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันนะคะอันนี้ครูฝากบอกท่านที่ติดตามครูไปอ่านไปดูได้นะคะเพราะใครที่ครูบล็อกครูแบนไปแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถดูได้ความรู้ฟรีๆแบ่งปันด้วยใจก็มีค่ะครูโรสนี่แหละจะทำให้เป็นตัวอย่างให้ดูเพราะ ครูต้องการช่วยหมอนวดไทยว่าคุณตั้งใจ NuadThai NuadThai มรดกโลกเนี่ยเราช่วยคนได้มากมายแต่เราต้องปรับนิดนึงค่ะให้เรามีความรู้เรื่องของ spa management เรื่องของการบริหารเรื่องการตลาดนะคะเพิ่มไปอีกยังไงคุณก็รอดค่ะนวดแล้วนวดดียังไงคุณก็มีคนไปใช้บริการนะคะ ดังนั้นครูขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวครูจะไปเขียนคอมเมนต์ตอบนะครูอ่านไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันแสงสีขาวเสื้อผ้าครูก็สีขาวคอมเมนต์ก็ออกมาสีขาวครูดูครูอ่านไม่ออกค่ะต้องไปเดี๋ยวครูไปเปิดดูใน iPad นะดังนั้นครูจะบอกว่าท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพมันทำให้เราแบบไม่อยากทำงานต่อครูเข้าใจค่ะแต่ถ้าตอนนี้คุณพักฟื้นครูก็อยากทำงานต่อค่ะ อันนี้ปัญหาเรื่องที่1นะจากปัญหาเรื่องสุขภาพ2จากปัญหาเรื่องขาดพนักงานดังนั้นถ้าเรามีกำลังกายแข็งแรงเจ้าของร้านสามารถ organize แล้วก็ดูแลลูกค้าได้แล้วตั้งราคาที่แตกต่าง จำไว้นะครูมี3อย่างที่จะทำให้เรารอดได้นั่นคือความแตกต่าง ถ้าเราเปิดร้านนวดร้านสปามาแล้วอ่ะเราไม่ได้แตกต่างคนอื่นเนี่ยครูจะบอกว่าโอกาสที่ลูกค้าจะเลือกไปร้านที่ถูกที่สุด มีค่ะเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าไปถูกที่สุดแล้วเราจะมีกำไรแค่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นคำที่ครูจะบอกคุณตอนนี้คือ3อย่างที่จะทำให้เรารอดได้1เราต้องแตกต่าง แตกต่างในเรื่องของโอเคเรื่องของสภาพของร้านสถานที่แตกต่างเรื่องการทำงานแตกต่างจะต้องหาให้ได้ว่าแตกต่างเรื่องอะไรบ้างนะคะแตกต่างพอแตกต่างเสร็จแล้วเราจะต้องมีความรู้อีกอันนึงค่ะคือแตกต่างแค่ไหนถ้าแตกต่างเล็กๆน้อยๆลูกค้าไม่รู้เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เรื่องของการตลาดเข้ามาช่วยนะแตกต่างในเรื่องของบุคคลแตกต่างในเรื่องของสถานที่ดูค่ะว่าร้านเราแตกต่างคนอื่นไหมถ้าคุณร้านคุณไม่แตกต่างจากคนอื่นนะครูบอกได้เลยโอกาสที่ลูกค้าจะเลือกไปเนี่ยเขาเลือกร้านที่ถูกที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของร้าน mindset ของคุณต้องเข้มแข็งและ คุณคิดดูว่าหลายคนเขาเลิกล้มมันเป็นเรื่องปกติค่ะคนที่เลิกล้มแต่เราอะล้มแล้วต้องลุกต่อเพราะฉะนั้นครูเป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะมาบอกพวกคุณว่าเราต้องลุกต่อค่ะเราต้องสู้ต่อค่ะเพราะชีวิตเราอะจะมีความสุขได้เมื่อเราพวกคุณรู้ไหมเวลาที่ครูไม่ได้ทำงานเมื่อก่อนนะ ครูอยู่โรงพยาบาลนะครูก็ใช้โอกาสช่วงที่ครูอยู่โรงพยาบาลเรียนรู้ให้เยอะที่สุดเกี่ยวกับธุรกิจสุขภาพแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราไม่ได้ทำมันรู้สึกว่าเราเบื่อหน่ายเราไม่มีคุณค่าเราเงียบเหงา ดังนั้นต้องหาอะไรทำค่ะวันละนิดวันละหน่อยแล้วสุดท้ายเราก็จะเริ่มเขาเรียกว่า กิจวัตรประจำวันค่ะทำให้เราดีขึ้นครูมาให้กำลังใจพวกเราว่าหลายท่านจากไปจากวงการร้านนวดร้านสปาแต่คุณสามารถกลับมาใหม่ได้นะคะนั่นก็คือล้มแล้วเราต้องรีบลุกนะแล้วก็บางท่านเนี่ยคือ1สุขภาพ2นะไม่มีพนักงานไม่มีคนช่วยค่าเช่าแพง ดังนั้นคนที่มีปัญหาอย่างนี้ปรึกษาครูโรสได้ค่ะครูเคยเจอสภาพนั้นที่เปิดร้านนวดร้านสปาค่าเช่าก็สูงแต่ไม่มีพนักงานหรือขาดแคลนพนักงานเราต้องมาปรับที่ตัวเราปรับหมดเลยปรับทั้งเรื่องการตลาดพวกคุณรู้ไหมว่าตอนที่เราเปิดร้านเนี่ยเราก็หวังเนาะมีพนักงานเข้ามาช่วยพนักงานของครูอ่ะเป็น full time นะครูจ้างแบบ full size พวกคุณคิดดูพนักงานนี่โคตรดีเลยนะทำงานแล้วก็1ปีได้หยุด30วันยังได้เงินเดือนด้วยตัวเราเป็นเจ้าของเราต้องมานั่งทำงานงกงกงกเพราะถ้าเราไม่ทำก็จะไม่มีรายได้ แล้วอันเนี้ยครูเคยจ้างดังนั้นครูจะบอกว่าถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของครูหนูจะจ้างแบบไหนดีครูบอกเลยนะถ้าพนักงานเขาเก่งเขาดีเหมือนคุณเขาพูดได้หลายภาษาเขาช่วยคุณได้ครูบอกจ้างไปเถอะค่ะจ้างแบบ Thai size หรือ Vollzeit จ้างไปเถอะค่ะแต่ครูจะบอกว่าถ้าจ้าง Vollzeit เนี่ยค่าใช้จ่ายสูงครูเข้าใจแต่เราต้องดูว่าเราต้องมีรายได้กลับมาคืนนะคะเพราะฉะนั้นการจ้างคนที่ดีมีคุณภาพเขาช่วยเราดังนั้นรักษาพนักงานที่ดีเอาไว้นะคะอันนี้ครูแบ่งปันว่าครูมีประสบการณ์ด้านนี้เราจ้างอาจจะถ้าเรายังไม่แน่ใจในฝีมือเขาว่าเขาจะอยู่กับเราไหมเพราะปัญหาคือหมอนวดไทยพอส่วนใหญ่มาพอเป็นเสร็จก็ลาจากไปคือเขาจะดูเราแป๊บหนึ่งแล้วก็จะจากไปการหาคนจริงใจมีคนที่อยู่กับเราได้ครูจะบอกว่าคุณโชคดีอันนั้นบารมีเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าจงดูคนที่มาร่วมงานกับคุณและใครที่เป็นหมอนวดอยู่ได้รายได้น้อยๆครูจะบอกคุณว่าถ้าคุณเป็นคนมีคุณภาพยังไงคุณก็ได้รายได้ที่ดีได้เงินที่ดี เชื่อมั่นตรงนี้ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้เขาหายากค่ะหมอนวดที่นวดดีมีคุณภาพใส่ใจลูกค้าและต้องรู้กล้ามเนื้อเช่น อย่างน้อยๆก็รู้กล้ามเนื้อรู้กระดูกส่วนที่คนที่เขามีปัญหาแก้ปัญหาลูกค้าได้แบบเนี้ยคุณมีรายได้ไม่อดตายนะ ดังนั้นปัญหาที่ครูพบส่วนใหญ่ที่พนักงานหรือว่าร้านนวดร้านสปายุบกิจการไปคือ 1. ขาดพนักงานหาพนักงานไม่ได้ 2. เจ้าของร้านเจ้าของกิจการป่วยหรือไม่มีกำลังที่จะไปต่ออันเนี้ยที่ครูพบนะคะ แล้วที่พบส่วนใหญ่อีกอันนึงคือเรื่องของสัญญาไม่เป็นธรรม สัญญาไม่เป็นธรรมคือเวลาก่อนจะเช่าแล้วก็ตอนหลังมีปัญหาเรื่องของ ไม่เคลียร์ในการทำงานมันจะมีหลากหลายค่ะเรื่องของเช่นบางคนเนี่ยไปเขียนคอมเมนต์ในเรื่องของทุกคนอย่าลืมนะเจ้าของร้านนวดร้านสปาไปดูค่ะว่า เวลาที่ร้านของคุณน่ะมีดาวการมีออนไลน์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกคนได้เป็นหมื่นเป็นแสนในแต่ละวันแต่คุณสามารถทำแอปของร้านของคุณให้อยู่ใน Google ได้ทำ Google Map ได้ดังนั้นร้านใดที่มี Google Map อย่าลืมไปอ่านดูรีวิวของคุณด้วยนะคะเพราะบางครั้งอ่ะรีวิวอาจจะมาจากร้านตรงข้ามหรือร้านคนที่หรือคนที่เขาไม่ถูกชะตากับคุณแบบนี้ค่ะเพราะบางครั้งอ่ะมันไม่ยุติธรรมเลยเกิดการแข่งแย่งกันมากขึ้น แล้วครูจะบอกนะคะว่ามีอีกหลากหลายอาชีพธุรกิจร้านนวดร้านสปาแต่ครูบอกคนไทยทุกคนสามารถที่จะช่วยร้านตัวเองได้เพราะ 1. เซฟเงินแล้วเป็นการทำให้ลูกค้าเห็นว่าคุณเนี่ยต่อสู้คุณเนี่ยขยันคุณมีความสามารถให้คุณสามารถที่จะมีร้านนวดร้านสปาแล้วก็ไปวางไว้ที่แพลตฟอร์มเช่น Google ไปที่ไหนเขาก็ดูที่ Google มี Google Map ดังนั้นไปแอบดูร้านครูได้ค่ะไปแอบดูนะคะแล้วก็ถ้าไม่เคยมาร้านครูก็ไม่ต้องไปเขียนอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวครูบล็อกและครูแบนค่ะเพราะครูเป็นคนที่เอาจริงครูไม่ใช่คนโดนถูกกระทำแล้วเงียบครูถ้าหากว่าครูถูกกระทำแล้วครูไม่ผิดนะครูจัดการคืนค่ะ <laughs> ครูเป็นคนแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสันดานของครูโรสค่ะ <laughs> ครูจัดการคืนค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสันดานครูยอมรับในส่วนที่ครูเป็นครูยอมรับในส่วนที่ครูป่วยคนเรามีผิดพลาดได้แต่เราต้องเอาตรงส่วนที่ผิดพลาดมาเรียนรู้ค่ะเพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าเราต้องรู้จักปกป้องตัวเองด้วยเหมือนคุณปลูกต้นไม้ในกระถางถ้าหากคุณต้องการปลูกต้นไม้ร้านของคุณคุณต้องดูด้วยว่าอะไรเป็นวัชพืชคุณต้องดึงออกถอนออกใช่ไหม อันเนี้ยครูปลูกต้นอะไรวะนี่ครูมีต้นไม้อยู่ครูปลูกต้นใบแมงลักใบพักอีตูไหมคะปลูกใบพักอีตูเนี่ยรอบๆขางคู่ก็เพาะเบี้ย เขาเอ่ยว่าใบ เขาเรียกว่า Coriander ข้างๆนะคะ เพราะว่าครูชอบกินบางทีครูก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวครูก็ไม่ต้องไปซื้อ coriander เนาะครูก็เอามาตัดแล้วก็ใส่แบบนี้ค่ะ แต่ทีเนี้ยครูจะบอกว่ามันทำให้ต้นใบผักอีตู่ของครูไม่งาม <laughs> พอดีพูดแล้วก็เห็นต้นใบผักอีตู่พอดี มันไม่งามก็ต้องถอนออกค่ะ <laughs> อันนี้เช่นกันค่ะ พวกเรา มันไม่ได้เป็นการแสดงอะไร แต่เป็นการปกป้องตัวเอง เรารักสิ่งนี้ เหมือนครูก็เหมือนกัน ถ้าครูมีสามีนะ ครูก็อยากให้สามีปกป้องครูเหมือนกันค่ะ พวกเราเหมือนกัน ถ้าเรามีคนที่เรารัก เราเหมือนลูกเราอ่ะ ใครมาพูดอะไรไม่ดีที่มันไม่ใช่ เราก็ต้องรู้จักที่จะปกป้องสิทธิของเราด้วย เหมือนเด็กๆทุกคนนะคะ นะ อันเนี้ย คุณคะ วันเนี้ยครูสำเร็จแล้ว ครูพูดมา 20 นาที ครูมายกตัวอย่างให้พวกเราว่าปัญหาและอีกปัญหาอันนึงแถมให้ ท่านที่ฟังกันจนเสร็จ ครูจะบอกว่าถ้าหากว่าเรามีพนักงานที่เขาแอบทำชักว่าวในร้าน ถ้าคนเป็นเจ้าของร้านเนี่ยรีบเอาออกเลยนะ เพราะเน่าหนึ่งนี่มันเน่าหมดเลยนะ มีบางร้านหลายที่ส่งข้อความมาบอกครูว่าครูขาร้านเจ๊งไปแล้วอ่ะไม่มีคนมานวดเลย ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้คนต่างชาติรู้โดยเฉพาะที่เยอรมันเนี่ย บางคนโทรมาบอกโรสเธอรู้ไหมร้านตรงนั้นน่ะเขาทำแบบนั้นแบบนี้ บอกฉันไม่รู้ขอบคุณนะที่บอก เพราะฉะนั้นต้องระวัง ถ้าหากว่าเรามีเรื่องเน่าเรื่องนี้คนเดียวแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ร้านเราเสียหาย ดังนั้นอย่าไปเขียนหรืออย่าไปทำอะไรที่แบบในเชิงที่ไม่ดีกับร้านคนอื่นเลยนะคะ ก็ขอให้เราอ่ะคนไทยครูจะบอกว่าให้เราถ้าเรารักกันจริง ปรารถนาดีต่อกัน เราโทรคุยกันบอกกันแบบเนี้ยครูจะขอบคุณมาก โดยเฉพาะคนไทยที่ส่งเรื่องราวต่างๆ มาบอกครูใน WhatsApp เนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยครูอยากขอบคุณด้วยซ้ำเพราะเขากล้าที่จะบอกกล้าที่จะพูด เพื่อให้สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะมี เช่น การนวดแอบแฝงแบบนี้ มีคนลูกค้าเนี่ยเขียนมาบอกว่าโรสเธอไปดูร้านนั้นสิ เจ้าของร้านก็ดีดีนะ แต่งตัวก็ดีดีนะ แต่ลับหลังเนี่ยเพื่อนฉันไปเขาบอกว่ามันมีการชักว่าวให้ด้วยแบบนี้ค่ะเอ้ยครูก็บอกว่า คุณหมอนะ อายุมากแล้วบอกครู ครูก็บอกว่าบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เธอรู้จักเพื่อนเธอดีไหม เพราะบางทีเนี่ยธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่า บางทีร้านเราอาจจะเขาเรียกว่าเกิดการแข่งแย่ง เพราะฉะนั้นครูขอร้องนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนไทยเปิดร้าน NuadThai หรือว่าสปาไทยต่างๆ คุณควรถ้าคุณหวังดีกับเขา โทรไปบอกเขาพี่หนูอยากปรึกษาพี่หนูอยากคุยกับพี่ มีคนเขาบอกว่าร้านพี่เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย พี่เป็นการเตือนเขาบอกเขาว่ามันจริงหรือเปล่า พี่อย่าลืมดูนะ แบบเนี้ยคนนั้นจะขอบคุณคุณนะ อันเนี้ยครูบอกเป็นสิ่งที่ดีคุยกัน